ครับขอบคุณครับขอบคุณอีกแล้วลูกขอบคุณครับขอบคุณครับตาหวานด้วยลูก ปิ๊งปิ๊งหน่อย ไอ้ไอ้ขอบคุณค่ะ ไอ้ไอ้ยิ้มเขินเขิน
สวัสดีครับเฮ้ย
มาชุบ
สวัสดีค่ะ รับหน่อยรับหน่อยรับเก่งจากน้องครีมหน่อยอ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยน้องครีมเขาก็สวัสดีโอ้ยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้แก๊งเด็กกวนๆมาอีกแล้วนะคะ จะพานะคะน้องครีมนะคะน้องครีมจะพาอ่าพี่ๆเขาล้างนะคะแตนแตนแตนนะคะล้างกล้วยนะคะขอบพระคุณกล้วยจากคุณแม่แคร์มากๆเลยนะคะอ่านะคะขอบพระคุณแม่แคร์มากๆเลยนะคะสำหรับกล้วยนะคะที่จะนำนะมาให้นะคะเป็นกล้วยปันสุขของครอบครัวน้องครีมนะคะทั้งหมดมี
อ่ะโอเค
ทั้งหมดห้าถุงนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนะคะอ่าไม่เป็นไรนะคะน้ำนี้คือเราเอาเกลือนะคะใส่ไปแล้วนะคะ
เก็บ อ่ะน้องคิมล้างก่อนเขาเลยน้องคิม มาดู โอ้น้องคิมล้าง
อ่ะช่วยกันล้างแล้วลูกเลย
โอ้ยมาดูเก็บเก็บล้างเลยนะเก็บมาชูมาเก็บ
อ่ะอ่ะช่วยกันล้างช่วยกันล้าง
เก็บมาชูเก็บอ่ะน้องคิมล้างน้องคิมเก็บมาชู
อ่ะมวยด้วยช่วยกันล้างเลย
เก็บเลยเก็บ
อ่ะงานทุกอย่าง
น้องคิมก็ล้างมาชูมา
ตา
อ่ะใส่เข่งลูกใส่เข่งสูงมา
อ่า
ใส่เข่งใส่เข่งปะเอ้ยปะ โอ้ยอ่ะใส่เข่งลูกเก็บหน่อยน้องคิมล้างช่วยล้างหน่อยเอาไว้ให้น้องคิมล้างเลย
น้ำนั่นคือเราใส่เกลือไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านค่ะ
ใส่เกลือด้วยเหรอใส่เกลือทำไม
เก็บ
แช่น้ำเกลือฮะ
เก็บอ่ะน้องคิมล้างหน่อยน้องคิมเก็บ
ไหน
เก็บปล่อยให้น้องคิมเลย
โอ้
เก็บ
ได้อาบน้ำแน่นอน
เก็บเลย เก็บ อ่ะแล้วคิมล้างหน่อยน้องคิมล้างมาใส่เข่งลูก
อาคิมเล่นสงกรานต์แล้ว
มาใส่เข่งแล้วใส่เข่ง
เออโอเค
เออปะถึงบนสูงเออเอาอีกถุงเลย ล้างเป็นถุงลูกอ่า
ช่วยกันทำอะไร
ช่วยกันทำอ่ะอย่าได้เสร็จ
ยังไม่ถึงวันสงกรานต์เลยคิมจะเล่นน้ำไปแล้ว
อ่า
คิมจะเป่า คิมจะเป่าบ่ลูก
อ่า น้องคิมช่วยล้างหน่อย
ล้างลงไปที่อาคิม
อ่ะเอาไว้หาคิมด้วย
ฮะ
ใส่ไว้ลูกอ่า
ล้างสะอาดๆเลยนะคะ
ล้างใส่อาด อ่า อ่ะน้องคิมด้วยให้น้องคิมด้วยน้องคิมช่วยล้างน้องคิมอยากล้างแล้ว
อาทิม
เอาไว้ให้วีหนึ่งให้น้องคิมล้าง อ่ะ อ่ะลงมาเร็วให้น้องคิมล้างมั้ง เออไอ้จ้าบางไว้นั่นแหละเออ อ่ะน้องคิมล้างหน่อยลูก มาช่วยเก็บ เออ อ่ะมาใส่เข่งไว้ลูกใส่เข่งเลย อ่ะมาใส่เข่งหน่อยลูกล้างช่วยล้างหน่อยลูกใส่เข่งหน่อย ทุ่ม อ่ะใส่เข่งหน่อยลูก ใส่เข่งปะ
อ๋อ
โอ้
โอ้ขอลูกนึงขอลูกนึงหน่อยโอเคขอลูกนึงอ่ะขอลูกนึงหน่อย้ค่ะมับนะ
เอ ย มวยมาเอา เอาเอาอันนี้มาให้น้องคิมถือไปใส่กะละมังแล้วมวย
ลูกหนึ่งเหมือนจริงเลยตอนไปเอาสับปะรดเนี่ย ฮะ
ให้น้องคิมช่วยถือใส่ไปใส่กะละมังแล้ว ไหนไม้เมื่อกี้ที่ป้าไว้น่ะนู่นนู่นน่ะนู่นน่ะ
อ้าว มา ปืนเลยเหรอ
เอา อ่ะ อ่ะถือกับพี่คิมก็ได้อ่ะ
อ่ะอ่ะคิงถือกับน้องคิง
อ่ะ โอ้ยเต็มกันใส่มาดิดิเออ
อ่ะก็ถือกับน้องคิงไป
อ่ะคิมช่วยด้วยคิม มา คิมเก็บหน่อยอ่ะ
ไม่ต้องยกสูงเด้อคิงเด้อเดี๋ยวครีมจะยกสูง
เก็บเก็บ สูงมาเก็บมาสูง สูงมาสูง สูงมาสูงเออสูง อ่ะไปใส่ชามไปให้แม่แม่ลูกไป ไปเร็วกินเลยเหรอเอาเอาสูง อ่า
ดูนะคะดูความเอ็นดูของน้องครีมนะคะอาวางล
วางลง
งโอเค นะคะ
บะสิ เอา อ่าใส่ชามไหมลูกเอาใส่ชาม ใส่ใช้ได้ใส่ชามได้ไหม อ่ะเก็บเลยลูกเก็บ
ครีมนะคะช่วยแบ่งปันความสุขนะคะต่อจากแม่แคร์ให้กับแม่แม่นานาของตัวเองนะคะน้องครีมสาวน้อยตาหวานนะคะ
เก็บแล้วเก็บ เก็บเลย
ดูนะคะเขาจะเก็บชามพ่อพ่อก็ต้องช่วยด้วยสิคุณพ่อคะ
เก็บสูง เก็บเลย
ก่อนอื่นหนูของงับก่อนได้ไหมอ่ะหนูก่อนหนูขอก่อนสักหวีก่อนได้ไหมอ่ะ
เก็บ เก็บ เออใส่ใส่นี่ด้วยลูกใส่นี่ด้วย
เอาไม่เอาเอาใส่ก่อน
ใส่ปะ
โอเค
เออวางลงปะ
อ่านะคะ
อ่า แบ่งแบ่งแบ่งเก็บนะเก็บ
อ่า
เก็บเออมาสูง เก็บ
โอ้ขอเช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน
ไม่เคาะเคาะเช็คเก็บ อืมมาสูงมัน
งับอืมนึกว่าจะงับ
อ่าใส่ในลูกใส่ใส่วางไว้
ใช่นะคะ
ปะนี่ ปะ เออโอเค
โอเค
มันมา ปะเออมันนอนมาเก็บ อ่าเก็บใส่ชามหน่อยลูกเก็บใส่ชามหน่อย สูงมัน สูง สูง สูงปะเออวางไว้เออ
จะได้ลูกหนึ่งแล้วดูจะได้ลูกหนึ่งแล้วจะได้ลูกหนึ่งแล้ว
บน
จะได้ลูกหนึ่งแล้วไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมจะเอาลูกหนึ่งให้ได้
ปะ
อ่ะเก็บมาเลยใส่ปากได้เลยคิงมัมมาเลยมัมเลยมัมเลย หรือเปล่าไหน
อ๋อย
เออโอเคไม่มัมนะคะ
อ่ะอ่ะเอาอ่ะเก็บเก็บใส่ชามให้แม่เลยลูก เก็บหน่อย โอ้โอ้จะเทเลยลูกโอ้จะเทเลยล่ะ
เทเสร็จเร็วนะหลานอ่ะ
เอามามา
อ่ะพ่อแอดช่วยพ่อแอดช่วยหน่อยหนูจะอดใจไม่ไหว
อ่า อ่ะน้องคิมมา ให้หนูอ่ะ
อ่ะหนูจะอดใจไม่ไหวให้หนู
มาหน่อย เสียง
รางวัลคนเก่งนี้เออรางวัลคนเก่งได้วับนะได้ทานหวีหนึ่งนะคะให้หนูจ้องได้ยังไงคุณพ่อหนูก็หิวเป็นนะนะคะหนูก็หิวเป็นนะคะอ่า
โอ้ย อ่า อ่าไปเอาอีกน้องคิมยังเหลือเยอะเลย
ไป
อ่ะเก็บมาแล้ว
ถือเข่งถือเข่งไปถือชามไปถือเก็บไปเก็บไป ไป ไป
เอามามาใส่อีกแล้ว เอามา
มาแล้วน้อง
อ่า
สกัดล่าหัวปังปังปังหัวแตก
รับหน่อยรับหน่อย
รับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
อ่าวางไว้อ่ะ
โอเค ล้างเลยล้างเลยล้างเลย
ล้างอะไรน้องคิมอ่ะ อ่ะช่วยล้างลูกช่วยล้าง เก็บเลย
น้องคิมแอบจิกทานแล้วหวีหนึ่งกับหนึ่งลูกนะคะ
อ่ะช่วยล้างช่วยล้างอ่ะ อีกม้วย เออนี่เก็บแล้วเออมาดูว่า
อืมเดี๋ยวมาไว้เลยลูกล้างล้างเลย หนูจะหยิบเองหนูจะกินเนาะ เก็บมาเก็บให้น้องเลย อ่ะพี่เอฟพี่น้องเก็บใส่ถุงอีก โอ้ยจะเล่นน้ำจะเล่นน้ำจะเล่นน้ำเอาล้าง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 ทีล้างทีกระจุยกระจายหมดเลยนะ อ่า เป่าเลยกินเป่าเลย อ่า อ่า ใส่จ้าวางไหมจะวางไหมเอาวางค่ะ ทั้งสองถุงเลย โอ้โหวันนี้อิ่มแน่นอนค่ะ พอพอพอ ไหนไหนขอไงขอไงนะ เออ
ที่เรียบร้อยแล้วไป
ไปใส่ชามนะลูกใส่ชามเออโอ้ยกินเลยครับ
เอาไม่เอาหนูจะขอก่อนโอ้ขอโอ้ยน้องครีมแอบจะกว่าจะกว่าจะไปถึงแม่แม่ก็ได้ไปสองสามวีแล้วนะคะสามวีได้นะคะ
โอ้ ย มามาให้น้องกิมยกไป
โอ้ล่วงหมดเลยเสียดายของครีมอย่ารีบลูกอย่ารีบ
โอ้ ย อ่า
อ่านะคะ บาย กับใครกับใคร อ่ะ
สูงสูง
คิงเทน้ำทิ้งเลยคิง
สูง สูงไป
อ่ะ
ไปใส่กระมังรอ เอา สูง สูง
อ่ะใครใครจะเมื่อยใครจะเมื่อยก่อนใครจะว่าว้าวสุดยอดเลยค่ะสาวครีมเก่ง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 เย่เย่นะคะ
อ๋อ เอาไหมเอา
อ่า
เอาแบ่งมาพี่แบ่งยังไง แบ่งให้คุณพ่อหรือคุณแม่เอา
อ่าป้าแบ่งเลยเดี๋ยวน้องครีมใส่ปากได้สามหวีสี่หวีแล้วนะน้องน้องครีมคนเดียว อันนี้เราก็ให้ทาน ไปบ้างแล้วเมื่อวานนี้นะคะอันนี้ก็เป็นการทำคลิปประกอบนะคะ ความรักนะคะความเอ็นดูของน้องช้างที่มีต่อครอบครัวนะคะ ท่านขานะคะก็เราก็ให้น้องช้างทานไปแล้วบางส่วนเมื่อวานนี้นะคะก็ขอบคุณแม่แคร์มากๆเลยนะคะที่มอบความสุขให้กับครอบครัวน้องครีมนะคะ
กินเก็บ ดู มาใส่กระชามก่อนใส่ชามก่อน
ขอบพระคุณมากๆเลยจ้านะคะก็ขอให้ชีวิตนะคะ
ใส่ชามสุดท้ายตรงนี้แหละเออ เออใส่ชามอ่ะ
พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะสิ่งไหนไม่ดีก็อย่าเข้ามาก้ำกลายนะคะ
อ่าขอบคุณค่าหน่อยสวย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
เออ
ครับขอบคุณอีกแล้วลูก ขอบคุณครับขอบคุณครับตาหวานด้วยลูก ปิ๊งปิ๊งหน่อยขอบคุณแม่แกคนสวยหน่อยยิ้มยิ้ม
เอ้ยเอ้ยขอบคุณค่ะ
ปิ๊ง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 
เอ้ยเอ้ยยิ้มเขินเขิน
อ่า
โอเคค่ะปะ
ไป ยก ไปยกให้แม่หน่อยไปยกได้ไหม
ยกได้ไหมอ่ะหนักอ่ะ
พิมพ์มาเนี่ยเก็บนู้นแล้ว เก็บยกหน่อย เออไป ไป ไปเก็บมาเก็บมา
ไม่ยอมไม่ยอม
เก็บมาเก็บ เก็บ มาสู้เออเออมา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 
ช่วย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 อ่าเบอร์ดี้ไปให้เบอร์ดี้ให้เบอร์ดี้ไปให้เบอร์ดี้นะคะ
โอ้บดี โอ้บดีช่วย เออ
อ่านะคะก็เป็นความรักของน้องช้างนะคะที่มีต่อครอบครัวนะคะ
เก็บแล้ว เก็บมา
อ่าเชือกนี้ก็จะเป็นเบอร์ดี้นะคะ
เก็บ เออมามา
อันนู้นลินลินยายอุดรนะคะพี่โดโดไม่อยู่นะคะ
มาแล้วมาแล้วมามาทีมมามาเก็บมาเก็บมา เก็บ
หนูอยากทานนะอาป้าหนูอยากทานนะ
มามาเออ
เออหนูเอาเต็มที่เลยลูกหนูจะกินกับใครเต็มที่เลยค่ะ
คุณยายหน่อย เดี๋ยวเยอะ
ไม่เอาจะขอจิกก่อน ขอจิกนาเบอร์ดี้ก่อนค่ะไอ้โทษนี่ก็เดินกลับ
ดู เออล้างเลยลูก
อ่ะนะก็จะให้คุณยายโอ้โหน้องครีมทานโต๊ะจีนได้กับทุกคนฮะคุณแม่นะคะคุณแม่จ๋าคุณแม่ลินลินอู้ <laughs> โอ้โหลินจ๋า เอ้ยนะสุดยอดเลยค่ะลินลิน
อะไรไปไหนนะน้องทีม
หอบทีเดียวหมดเลยนะคะลินลินหอบทีเดียวหมดเลยนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณแม่แค่สำหรับกล้วยหวานๆนะคะ
มีกองหนุ่มลูกนี่
ของครอบครัวน้องครีมนะคะโอ้โห
อ่ะ
โอ้ดีจ๋าดีจ๋าไม่เป็นไรเมื่อกี้ช่วงช่วงอ่าล้างกล้วยน้องครีมก็ทานไปได้แล้วนะคะบางส่วนเยอะแล้วนะคะ
อ่ะ นี่เดี๋ยวหยอกแต่ยังไงมีวิชามารเหมือนกันอ๋อลูก
อ่า อ่าดูดูนะคะดูดูอ่าดูดูดูงับเขาเอาแค่นั้นค่ะสองวีเขาก็ถอยให้นะบอดี้แล้วนะคะดูไม่โลภมากค่ะน้องครีมไม่โลภนะใจเย็นเอามีการเอามือเตาะเตาะไว้ด้วยนะคะกลัวคนว่านานะคะวิธีการเตาะนี่ค่ะห่วงกล้วยไว้นะคะกลัวมีคนแย่งนะคะ
ตัดไว้
เป็นวิธีการของน้องช้างเขาจะใช้ปลายอ่าปลายมือเขาแตะ อ่าปลายมือแตะนะคะก็เยอะเลยเยอะอ้ายใส่ปากก่อนงับ
มีวิชามารนะเนี่ย
<coughs> จะเอาทั้งชามจะเอาทั้งชามเลยนะคะ ได้วิชามารมาจากเออหนึ่งไม่พอจะเอาสองหวงจะเอาหมดอ่าโอเคโอเคจัดไปจัดไปโอ้โหนะคะอ่าแตะไว้แตะไว้เออแตะไว้ค่ะลูกสาวแม่แก่นแตะไว้นะคะเร็วเดี๋ยวคุณแม่เออเออแตะไว้ค่ะแตะไว้
นู่นนู่นบริไปซ่อนไว้นู่นเห็นไหมนู่นนู่นไปโยนไว้นู่นนู่น
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแตะไว้กันแตะกันนะอ่าแตะกันมีการแตะพื้นไว้นะคะ
นู่นเห็นบอดี้นู่นไปไปโยนไว้นู่นฉลาด
ไหนเบอร์ดี้เธอ โอ้โหไหนโอ้โหแย่งได้ไหมอ่ะดี วิชามารนะคะนะเบอร์ดี้สอนน้องครีมมาดีนะคะ ก็จะค่อยๆทานประมาณนี้นะคะเด็กๆนะคะโอ้โหดีใจจังเลยนะคะขอบคุณแม่แคร์มากๆเลยนะคะของขวัญปันสุขวันนี้นะคะเด็กๆมีความสุขมากเลยนะคะดูสายตาน้องครีมนะคะ
คุณแม่ปะถูก
ฟินค่ะนะคะฟินมากๆเลยนะคะสายตาน้องครีมฟินนะคะ
แม่แม่ไปดูพี่เบอร์ดี้ปอกกล้วยกินนู่นนู่น
ไหนไหนไหน
นู่นเห็นไหมนู่น
อุ้ยเบอร์ดี้เธออะไรฉลาดเยี่ยงนี้ไหน
มา
แน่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 เอากองรัดแน่
ดูไหมได้ไหม้
โอ ยมีการโยนเอาไว้ทางนี้ไม่ให้เขาถึงนะ ช่วงนี้ไม่มีการปอกค่ะพ่อใส่ปากอย่างเดียวนะ
เดี๋ยวก็ปอก ไม่รู้ทำไมคนคนไม่อยู่ใกล้ก็ปอกปอก ดูด้วยนะปอกไว้นะ
นี่เขาจะปอกละปอกไหม ปอกอ่าปอกกินทีละลูกนะคะดูค่ะมือเขาจะปอกเอาเปลือกทิ้งนะคะอ่าเอาเปลือกทิ้งเอาลูกไว้อ่าดูค่ะ วิธีทานพิส นะคะดูค่ะเปลือกจะเอาทิ้งนะคะเป็นการปอกกล้วยนะคะอ๋อนี่สุดยอดเลยนะนี่ฉลาด เดี๋ยวมองใกล้ๆนะเดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะมองไม่ชัดนะคะ
อืมวิชามันปอกกล้วยจริงๆ
นี่อ่ะ โอ้แย่ นี่ค่ะเขาจะค่อยๆปอกทีละลูกนะคะ ปอกเปลือกออกนะคะ นี่ค่ะ สุดยอดไหมคะแม่แม่จ๋าดูค่ะ โอเควับนะคะสังเกตได้ดูนะคะอันนี้จะเป็นพวกเปลือกนะคะที่เบอร์ดี้เขาปอกไว้นะคะนี่คือเปลือกนะคะ นางจะเป็นประมาณนี้นะคะถ้ากล้วยเยอะนางก็จะค่อยๆทานนะคะทีละลูกนะคะปอกเอาทีนี้มองที่ปากเบอร์ดี้บ้างนะคะ
ครีมครีมไปเล่นถังไงครีม
อ่ามองที่ปากเบอร์ดี้บ้างนะคะงับนะทีนี้ปอกไม่ทันใจอาศัยปากทั้งหวีเลยค่ะไม่ทันใจแล้วน้ำเบอร์ดี้บอกนะว่าไงคะคนสวยอฟินนะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณความสุขนะคะของคุณแม่แคร์ที่มอบให้กับครอบครัวน้องครีมนะคะอ๋อครีมจะไปเล่นน้ำกับเขาบ่ลูก
แม่แม่ไปดีลูกสาวไปเล่นน้ำอีกแล้วแม่
ฮะ แค่นะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะท่านใดชื่นชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องครีมด้วยนะคะท่านค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายขอบคุณแม่แคร์นะคะ